เหรียญ5 บาทแบบนี้นะครับ รับซื้อในราคาสูงถึง 4,000 บาทนะครับผมนะครับ เป็นแบบไหนมาดูกันนะครับผม อ่ะเหรียญนี้นะครับผมเป็นเหรียญที่ผมนะครับ รับซื้อนะครับผม แต่ส่วนเหรียญเนี้ย มองว่าเป็นเหรียญปกติแล้วกันเนาะที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีนะครับ ว่าดูยังไงถึงมีราคา 4,000 นะครับ นี่นะครับผมเราลองหมุนนะครับเหรียญนะครับผม มันจะหันขึ้นทางเดียวกันนะครับผมลองดู แต่เหรียญนี้นะครับ เวลาหมุนนะครับ มันจะกลับหัวนะครับผม นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญนี้นะครับไม่รับซื้อนะครับผมถ้าเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 5 บาทเหมือนเดิมครับส่วนเหรียญนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ รับซื้อนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ